สวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้ผมมีเกมที่ผม hype มาให้อีก 10 เกมนะครับ จากงาน Steam Next Fest ตุลา 2022 ครับ ไปดูกันเลย สกอร์ก็จะมีแบ่งเป็น tier set แรกนะครับผมเรียกว่า Hypeness นะครับเป็นสกอร์ที่เกิดจากการที่ผมไปดูรายละเอียดดู trailer เกมนะครับแล้วดูว่าอยากเล่นขนาดไหนนะครับก็จะมีตั้งแต่สูงสุดเลยคือ Bias นะครับก็คือเกมที่ผมอยากเล่นเป็นการส่วนตัวดูและอยากเล่นมากๆ ต้องได้เล่นก่อนนะครับต่อไป Hype นะครับก็จะเป็นเกมที่ดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอยากเล่นเหมือนกันรองลงมานะครับก็จะมี Cool นะครับคือเกมที่เฉยๆนะครับเล่นได้แล้วก็ Sus นะครับเป็นเกมที่ดูแปลกๆไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่แต่ก็ยังอยากเล่นอยู่นะครับแล้วก็ Skip ขออนุญาตไม่เล่นนะครับเพราะอาจจะไม่สนุกหรือ trailer ไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับเราตัดสินจากปกหนังสือก่อนเลยนะครับต่อไปเป็นคะแนนหลังจากเล่น demo แล้วนะครับเราจะเรียก tier set นี้ว่า Sucks นะครับจะเริ่มจากตัว S Super นะครับก็คือเป็นเกมที่ผม wish list ไว้อยากจะซื้อแน่นอนคือมันสนุกมากๆนะครับมีความสุขมากในการเล่น U คือ Urging นะครับอยากเล่นนะครับอาจจะ wish list ไว้นะครับออกมาก็คือจะไม่รีบรอลดก่อน หรือว่ารอเล่นเกมอื่น รอมีเวลาว่างก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับ C คือ Common นะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างเฉยๆนะครับไม่ได้รู้สึกมีความสุขอะไรมากก็เล่นแล้วโอเค K ก็คือเป็นเกมที่ค่อนข้างผิดหวังนะครับเล่นไปแล้วไม่ตรงกับปกนะครับไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ Z ก็คือเป็นเกมที่ยังเล่นไม่ได้นะครับก็คืออาจจะยังไม่ได้เล่นหรือว่าอาจจะยังไม่เสร็จรอไปอาจจะมีโอกาสกลับมาเล่นอีกครั้งนะครับแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมากถ้างงก็คิดว่ามันก็คือคะแนน 1 2 3 4 5 ก็ได้ครับ Doodle God Universe เกมผสมธาตุนะครับ พอได้ธาตุหนึ่งก็ไปผสมต่อเรื่อยๆ ตั้งแต่ดินน้ำลมไฟจนกลายเป็นหมาเป็นต้นไม้เป็นตึก หรือเป็นแวมไพร์มนุษย์หมาป่าอะไรอย่างนี้นะครับ ใครที่โตๆหน่อยก็อาจจะเคยเล่น Doodle God ตั้งแต่มันยังเป็นแอปพลิเคชันใช่ไหมหรือว่าตอนมันเป็นเกม Flash อะไรอย่างนี้นะ คราวนี้ก็มาทำเป็นเกม 3 มิติ อยู่ใน Steam แล้วนะครับ ข้อดีเกมนี้คือถ้าไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเนี่ยจะสนุกมากเลยนะ เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าผสมอะไรได้อะไรใช่ไหมครับ แล้วก็มีคอนเทนต์ที่ไม่เคยมีมาก่อนก็คือถ้าเกมเต็มเนี่ยเขาบอกว่าจะมีดาวอื่นด้วยนะ หรือว่ามีระบบ food chain อะไรพวกนี้ซึ่งเป็น gameplay ใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามา ระหว่างผสมนะครับมีมินิเกมอื่นแทรกเข้ามาด้วยนะ สมมติผมผสมได้ปลาอย่างนี้ใช่ไหมมันก็มีมินิเกมที่แบบล้อเกม Spore มาอะไรเงี้ยผมว่าเท่ดีนะตรงนี้ ข้อเสียก็คือพอมันเป็น Doodle God เนี่ยมันเหมือนเดิมนะ <laughs> ผมลบภาพตอนที่มันเป็นเกม Flash หรือเกมมือถือไม่ได้เลยนะ แล้วก็พอเป็นโลกจริงๆนะครับวิวัฒนาการเนี่ยมันยิ่งดูยิ่งแปลกนะ จาก gameplay ที่ผมเล่นเนี่ยผมสร้างตึกระฟ้าเสร็จก่อนเลยนะ แล้วก็แบบยุคหินนี่คือเพิ่งเริ่มเองอะอยู่ดีมีตึกระฟ้าแล้วก็ย้อนกลับไปอีกทีนึงมันแปลกมาก แล้วก็ถ้าไปหาดูในโทรศัพท์นะจะรู้ว่าเขาแตกเกมออกมาเยอะมากๆทั้งที่คอนเทนต์เหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเลยน่ากลัวนะว่าจริงๆเกมนี้มันจะหิวเงินมี in-app purchase อะไรหรือเปล่าว่า แล้วก็กราฟิกที่เป็น low poly นะก็หลายคนอาจจะไม่ชอบตรงจุดนี้ ก็สำหรับผมนะครับมีไปเล่นกับคนอื่นที่ยังไม่เคยเล่น Doodle God มานะครับก็ผสมกันสนุกดีนะครับตื่นเต้นดีผมให้ U ไปครับ SERANU ครับ เกม puzzle เดินไปเดินมาโดดไปโดดมาแก้ puzzle เฉยๆครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ ก็ข้อดีก็แสงสวยดีครับ ข้อเสียคือ puzzle ไม่สนความยากนะครับ ก็คือส่วนใหญ่เน้นเดินหามากกว่านะครับ หาของให้เจอแล้วก็ไปให้ได้นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรโดดเด่นเทียบกับเกมอื่นๆที่ผมเคยเล่นมานะที่เป็นแนวนี้ แล้วก็ parkour นะครับใจร้ายพอสมควรเลยก็คือบางทีดูไม่ออกนะว่าต้องโดดไปไหนอะไรงี้นะอยากใส่ตามอารมณ์มานะครับเหมือนเขาชอบเล่นเกม Minecraft ที่เป็นแบบ parkour โหดอะไรเงี้ยนะค่อนข้างคาดหวังกับ puzzle ในเกมนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้มีเนื้อเรื่องและไม่ได้มี puzzle อะไรพิเศษก็ให้ K ไปครับ Forever Skies เกม Open World Post Apocalypse Survival ในโลกที่มลพิษเยอะจนเราลงพื้นไปไม่ได้นะครับ เราอยู่บนตึกนะ แล้วก็ขี่ยานไปตามดาดฟ้าตึกเรื่อยๆ เพื่อหาของประทังชีวิตนะครับ มีซากเหล็กกับแมลงลอยไปลอยมานะ เราสามารถเก็บเพื่อเอามาทำเป็นวัตถุดิบต่างๆ ได้ ผักผลไม้กลายพันธุ์นะครับ ก็คือพิเศษหน่อย บางอันกินแล้วแพ้แดด มองแดดนานๆไม่ได้นี่เจ๋งดีนะครับ ข้อดีก็คือ setting โลกนี้น่าสนใจมากเลยนะ รู้สึกอิน เนื้อเรื่องน่าสนใจนะครับ อยากรู้เลยว่าทำไมโลกเป็นแบบนี้นะ แล้วก็มีการเดินทางไปเดินทางมานะครับ เพื่อหาหลักฐานไขปริศนาไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากกลัวความสูงนะครับ เล่นๆไปเนี่ยก็คือเสียวตกมากเลยนะ ไม่รู้ทำไมมันกดดันขนาดนี้เหมือนกันนะ เรื่องยานที่เรานั่งนะครับ เราได้มาตอนใกล้จบ demo เลยนะ แต่ว่าเราสามารถแต่งเพิ่มได้นะครับ วางของวางโต๊ะ craft สามารถขยายบล็อกเพิ่มห้องไปได้นะ เหมือนเป็นบ้านบินได้เลยนะครับ ผมชอบมากตรงนี้ ข้อเสียก็คือเกมนี้ไม่มีความกดดันอะไรเลย นอกจากสภาพแวดล้อมครับ ไม่มีศัตรู ไม่มีกลุ่มที่ต่อต้านอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ตึกที่เห็นเยอะๆในคลิปนะครับ ก็คือผมลองไปแล้วไม่มีอะไรนะครับ ก็คือเป็นตึกที่ตกแต่งเฉยๆนะ ปลอมนะ ยืนไม่ได้นะครับ performance ค่อนข้างแย่นะครับ ก็เกมมันภาพค่อนข้างสวยอะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ demo ค่อนข้างหนักนะ แล้วก็ตอนจบ demo ที่ผมว่าเป็นการจบ demo ที่แปลกก็คือ เขาสามารถให้เราบินได้ 20 นาทีนะครับ จากนั้น demo ก็จะจบนะ แปลกมากเกาหัวเลยครับ ซึ่งผมลองบินไปเรื่อยแล้วแหละ ไม่ได้มี content อะไรเพิ่มนะฮะ แต่ว่าผมค่อนข้างชอบเลยนะ ก็ให้ U ไปครับ
It has been 6 months since the alien object known as the Metahedron
Scars Above นะครับ Sci-Fi Third Person Action Adventure Shooter อะไรเงี้ยนะ
suddenly appeared above Earth's atmosphere.
เนื้อเรื่องคือเรามีวัตถุแปลกประหลาดจากภายนอกโลกเข้ามาโคจรใกล้โลก เราเรียกมันว่า The Metahedron หน่วย The Sentience Contact Assessment and Response Team หรือว่า SCAR นี่แหละครับ ถูกส่งเข้าไปตรวจสอบ แต่ว่ากลับโดนลากเข้าไปยังดาวเอเลี่ยนสุดลึกลับนะครับ เราจะเล่นเป็นดรเคทวอร์ดสมาชิก SCAR นะครับที่ตื่นขึ้นมาคนเดียวกลางดาวเอเลี่ยน เราจะต้องทำภารกิจหาสมาชิกคนอื่นให้ได้นะครับ gameplay ก็จะ based on ที่เราจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ เราก็เลยต้องมาเรียนรู้การต่อสู้ตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็research ของต่างๆ ในดาวเอเลี่ยนไปด้วยนะครับ เราสามารถเอามาใช้ craft สามารถใช้อัปเกรดอุปกรณ์ที่จะใช้ช่วยในการต่อสู้ได้นะครับ ก็เกมนี้ผมไม่ได้เล่นนะครับ แต่ดูจาก trailer น่าเล่นมากเลยนะ เพราะเขาทำสวยเหมือนเป็นเกม AAA เลยอะสุดยอดเลย ก็ให้ Z ไปก่อนนะครับ หวังว่าจะได้มีโอกาสได้เล่น
Change. The world is all about change.
Against the Storm เกมสร้างเมืองนะครับ มีประชากร 3 แบบนะ มนุษย์ บีเวอร์ กิ้งก่า ถนัดกันคนละอย่าง เราจะต้องทำ
And the way you find it.
quest ของราชินีนะครับ ที่กำลังปกครองโลกใบนี้
Viceroys, elite settlers serving the Scorched Queen.
เช่นต้องส่งข้าว ต้องสร้างโรงงานให้ทันนะครับ ไม่งั้นราชินีจะ
Our job is to establish colonies and gather precious resources.
โกรธแล้วก็ทำลายเมืองทั้งเมืองทิ้ง ถ้า ทำ quest เสร็จทุกอันนะครับ เราจะได้สิ่งปลูกสร้างประเภทใหม่เพิ่มขึ้นมา หรือว่าจะได้
Every settlement we build is governed by its own rules.
แต้มมาปลดล็อก perk ต่างๆ นะครับ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เอามาใช้ในเมืองเดิมอย่างเดียวนะ
There's no single path to prosperity.
เราสามารถออกไป map ใหญ่นะครับ แล้วก็เอาทรัพยากรนิดนึงจากเมืองเก่าเนี่ย
Some succeed by winning people's hearts,
ไปทำเมืองใหม่ในพื้นที่ข้างๆต่อได้นะครับ แต่ละพื้นที่เนี่ยที่ เราเข้าไปก็จะมี challenge นะอย่างเช่น
some by serving the crown,
บางที่ก็มีข้อดีคือดินดีกว่า สามารถปลูกข้าวได้เยอะ กว่านะครับ
others by venturing bravely into the unknown.
สร้างไปเรื่อยๆ ทุกเมืองหลายๆเมืองแบบนี้เราเรียกว่า1 run นะครับ ใช่ครับ เกมนี้คือเกม roguelite นะครับ ลืมบอก เขาบอกว่าถ้าจบ run อัปเกรดและทรัพยากรจะไม่หายนะครับ
Our decisions shape people's futures.
แต่ว่าเริ่ม run ใหม่ไปสร้างเมืองทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อดีคือเกมนี้นะครับ เมืองแรกเล่นเพลินนะ ผมเล่นยาวมากเลยนะครับผมเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะ สบายทำ quest สนุกมาก replayability เกมนี้ค่อนข้าง
The blueprints we choose lay the foundations of the town's economy.
สูงนะเนื่องจากเขาบอกว่าเป็นเกม roguelite เนาะ แต่ข้อเสียก็คือเกมนี้นะครับ core gameplay มีหลายเลเวลเกินนะครับ
We adapt to changing conditions
ซับซ้อนมาก ที่เล่าย่อๆเมื่อกี้คือผมข้ามรายละเอียดไปเยอะมากเลยนะครับผมจะ ยกตัวอย่าง
and do whatever it takes to survive.
ชัดๆให้อ่ะ1 run มีหลาย cycle 1 cycle สามารถสั่งเดินทางไปได้หลายพื้นที่ 1 พื้นที่ก็ต้องไปสร้างเมืองทำ quest อะไรอย่างนี้ให้จบนะครับ ระบบ map ก็ซับซ้อนเหมือนกันนะครับ1 map มีหลาย biome นะครับ1 biome มี หลายพื้นที่
We head out into the far corners of the continent in search of treasures that our queen desires so badly.
1 พื้นที่นะครับก็มี เมือง 1 เมืองที่เราไปสร้างก็มี หมอกบังนะก็ต้องสร้างเปิด หมอกไปเรื่อยมีพื้นที่ย่อยอะไรอย่างนี้อีกนะ ครับพอสร้างเมืองเสร็จแล้วเนี่ย
We tread new paths and push ourselves through labyrinths.
ต้องมานั่งสร้างใหม่หมดเลยอันนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะครับหลายคนอาจจะ ชอบนะเล่นเป็น
The lands we settle on hold many mysteries.
roguelite แต่ผมรู้สึกว่าถ้า เล่นเกมสร้างเมืองเนี่ยมันควรจะสร้างเมืองเราแบบเหมือนเป็นลูก เราเป็นความภาคภูมิใจที่เราอยาก
You never know what lies beyond the mist.
สร้างให้มันใหญ่สร้างให้มันสุดนะไม่ใช่แบบเลิกทิ้งไปเล่นใหม่อะไรอย่างนี้นะครับจังหวะ
The only thing certain
ที่ผมรู้ว่าผมจะต้องสร้างเมืองใหม่อะข้างๆเนี่ยผมเลิกเล่นเลยนะฮะเพราะว่าผมไม่ชอบทำอะไรซ้ำๆอาจจะไม่ใช่แนวของผมเองเนาะแต่ว่า
is the storm.
gameplay แบบนี้ unique นะผมไม่ค่อยเห็นจากเกมอื่นนะครับผมเชื่อว่ามีคนชอบแบบนี้อยู่แหละนะอาจจะแบบคนที่ชอบพวก Civilization อะไรอย่างนี้หรือเปล่าที่เป็นวางแผนนะครับแต่ว่าผมไม่ใช่ target ของเขานะครับก็ในอนาคตถ้าผมเข้าใจ
Embrace the change and build back from the storm.
gameplay แล้ว รู้สึกว่ามัน มีโหมดที่ long run อะไรอย่างนี้ผมอาจจะกลับมาเล่นอีกครั้งนะก็คือตอนนี้ให้ Z ไปก่อน
You're a viceroy after all.
ครับ Asterigos Curse of the Stars เป็นเกมแอคชั่น RPG ในยุคกรีกโรมันนะครับ รับบทเป็นฮิลดาที่ต้องตามหาพ่อนะครับ คุ้นๆไหม <laughs> ได้รับแรงบันดาลใจจากเกม Souls-like นะครับ แต่ว่าต่อสู้ฉับไวกว่านะ ตามที่เขาบอกในคำอธิบายนะครับ สวมอาวุธได้ 2 อย่างพร้อมกันนะ สามารถเลือกวิธีการต่อสู้ได้หลากหลาย การเลือก choice ในเกมก็มีผลต่อเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็เกมนี้วางขายแล้วนะฮะ 799 บาท ราคาค่อนข้างโหดมากเลยสำหรับเกมอินดี้นะครับผม แต่ว่าคะแนนได้เป็นแง่บวกส่วนมากเลยนะใน Steam ก็เกมนี้ผมเล่นไม่ทันนะครับ ก็ให้ Z ไปนะ Wildfrost เกมการ์ดวางแผน Deck Builder Tactical Roguelike นะครับ ภาพสวยน่ารักมาก มี Core Gameplay คล้ายๆเกม Monster Train นะครับ ก็คือการต่อสู้จะมี 3 เลน ก็คือเอาตัวด้านหน้าของเราไปตีตัวด้านหน้าของเขาไปเรื่อยๆนะครับ การเดินทางก็จะมีการเลือกเส้นทางเจออีเวนต์เหมือนเกม Roguelike ปกติสมัยนี้แล้วนะ สามารถเก็บหรือซื้ออุปกรณ์สวมใส่มาใส่เป็นรายการ์ดได้นะครับ มีจุดพลิกนิดนึงนะ ก็คือถ้าการ์ดไหนตายเนี่ย การต่อสู้ครั้งหน้าการ์ดนั้นจะบาดเจ็บนะครับ เปรียบเสมือนเป็นคนจริงๆนะ เลือดจะเหลือครึ่งเดียว ส่วนเรื่องแพ้นะครับ เราจะมีการ์ดหัวหน้าเป็นตัวเรานะครับ ก็คือถ้าการ์ดนั้นตายคือเราจะแพ้นั่นเอง กราฟิกเกมนี้คือตัวชูโรงเลยที่ผมเอามาพูดในวันนี้นะ มันน่ารักมากนะครับผม ก็คือมันแทบจะ perfect เลยสำหรับเกมการ์ด ก็คือ art เด่นจำง่ายมาก text น้อยนะ เข้าใจง่ายจำง่าย minimal UI นะครับ แทบไม่มีอะไรเลยนะฮะ แล้วก็แอนิเมชันพลิ้วสวยมากนะครับ เกมนี้อยากเล่นมากเลยอะเสียดายไม่ได้เล่นนะ ให้ Z ไปก่อนครับ Potionomics เกมเปิดร้านขายยาในโลกแฟนตาซี แทรกเกมการ์ดมานิดนึง สามารถผสมยาขายและเจรจาราคาโดยใช้การ์ดแบบ Turn Based ได้ คล้ายๆกับการเจรจาในเกม Griftlands เลยครับ ถ้าคุณเคยเล่นนะ มีระบบเนื้อเรื่องและความสัมพันธ์ที่จะทำให้เราปลดล็อกการ์ดใหม่ๆได้ ข้อดีคือกราฟิกนะครับ มีหลายรูปแบบมาก มีทั้ง 2D 3D มีจิบิสไตล์ญี่ปุ่นนะ แล้วก็แบบสเกลปกติที่เหมือนโฆษณาเกมโทรศัพท์ที่มัน fake ๆอะครับผม เกมนี้วางขายแล้วนะครับ ราคา 319 บาทนะครับ ได้แง่บวกเป็นส่วนมากใน Steam นะ แล้วก็เกมนี้ดังมากๆพอสมควรนะ ถ้าใครเป็นแฟนเกมอินดี้ผมน่าจะไม่ต้องพูดอะไรมากละ เกมนี้ผมเล่น demo ไม่ทันนะครับ ต้องให้ Z ไปก่อน แต่ก็คือมีคนรู้จักผมมาบอกนะครับ ก็มีคนบอกว่าทั้งสนุกทั้งไม่สนุกนะ แล้วแต่สไตล์คนละกันครับ Aquatico เกมสร้างเมืองใต้น้ำนะครับ มีจุด challenge ก็คือเราจะต้องสร้างท่อเวลาเราขนส่งอะไรที่เป็นน้ำนะ ข้อดีของเกมนี้คือสิ่งก่อสร้างเยอะดีนะครับ unique ด้วยนะ เพราะไม่ค่อยเห็นเกมสร้างเมืองใต้น้ำเท่าไหร่ ที่อยู่ของประชากรด้วยนะครับ จะต้องมีการสร้างตึกมาตึกนึงนะ เป็นตึกที่ฐานเล็กๆ แต่ว่ามันยื่นขึ้นมาด้านบนใหญ่ๆนะครับ เราสามารถเข้าไปแต่งภายในได้นะ ว่าเราจะแบ่งสร้างบ้านย่อยยังไงบ้าง อันนี้เท่นะครับผม ข้อเสียคือ UI ฟ้าๆดำๆอีกแล้วนะครับผมทำไมเขาชอบทำ UI แบบนี้เนี่ย มันมองยาก แล้วก็grid ถี่มากนะครับ ก็คือมองอะไรแทบไม่เห็นเลยนะจาก gameplay เข้าใจนะว่าปิดได้แต่ว่าถ้าเล่นเกมแบบนี้ผมจะชอบเปิดค้างไว้นะครับ อันนี้บทเล็กๆน้อยๆนะ ก็ขอ C ไปแล้วกันนะครับ ค่อนข้างเฉยๆนะเกมนี้ The Entropy Center เกม Portal Like แบบ 80%เลยแทบจะเหมือนเลยนะครับ ก็คือตื่นมาในศูนย์เป็นนักทดลองเจอปืน มี AI คอยช่วยผ่านด่านไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันคือการทดสอบของศูนย์นะจะเดินไปจุดจบทีเดียวเลยไม่ได้ต้อง test ก่อน แต่ว่าเกมนี้มีการเล่นตามหลัก Entropy ตามชื่อเลยนะครับ ก็คือปืนที่เราใช้เนี่ยสามารถใช้ย้อน Entropy ของวัตถุเฉพาะจุดได้นะครับ ก็คือย้อนเวลาแหละ เหมือนหนังเรื่อง Tenet หรือว่าตอน Doctor Strange ใช้ Time Stone นั่นแหละครับ เนื้อเรื่องคือศูนย์เนี่ยชื่อ Entropy Center นะครับ เป็นศูนย์ที่อยู่นอกโลก สร้างมาเพื่อทดลองการย้อน Entropy ตั้งแต่วัตถุเล็กๆ จนวัตถุใหญ่ๆเลยนะ เพื่อเป้าหมายเป้าหมายหนึ่งที่คุณรู้แล้วเนี่ยคุณต้องช็อกแน่ๆเลยอะฟังผมจนจบนะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ ข้อดีคือ puzzle ของมันเนี่ยค่อนข้างสนุกนะครับ ตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือมีปุ่มล่างกับปุ่มด้านบนใช่ไหมเอาไว้เปิด 2 ประตู เรายืนอยู่ด้านบนโยนกล่องลงไป ให้ทับปุ่มด้านล่างก่อน แล้วพอเราเข้าประตูแรกไปปุ๊บ เราก็ย้อนเวลาให้มันกลับมาด้านบนใช่ไหม แล้วเราก็เปิดอีกประตูหนึ่งเข้าไป ซึ่งระบบ Entropy เนี่ยจะทำให้เกิด puzzle ที่ต้องคิดก่อนทำเยอะมากๆ เพราะว่าเราไม่ใช่ว่าแบบสามารถย้ายกล่องไปได้ทุกที่นะ เราต้องย้ายแล้วก็ถือดีๆ ให้ไปวางอีกที่หนึ่งนะครับ ให้ไทม์ไลน์ของมันนะเวลาย้อนแล้วมันถูกต้องนะ เราจะย้ายของมั่วซั่วไม่ได้ ถ้าเผลอกอกลับมากไปเนี่ยจะให้กอไปข้างหน้าไม่ได้ด้วยนะ ก็คือเราจะต้องเล่นใหม่เลย เราต้องเริ่มวางกล่องใหม่ตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็เกมภาพสวยมากๆนะครับ แล้วไม่กินสเปคด้วยผมงงมาก เขาทำมาดีมากเลยนะ แล้วก็ตัว AI นะครับที่เป็นปืนเราเนี่ยกวนมากๆเลยนะ ตอนแรกผมอคติเพราะว่ามันดูก๊อปก๊อป Portal นะ ตอนที่เราได้ปืนที่เป็น Potato มาใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้มันมีมุกเฉพาะตัวของมันนะเออคือเขาฉลาดในการคิดมุกมากเลยนะ
Deploying emotional support.
เนื้อเรื่องน่าสนใจมากถึงมากที่สุดนะครับผม ก็คือเป็น demo ที่ทำเนื้อเรื่องมาดีมากๆ ตอนจบ demo คือจุดขายสำหรับผมเลย เกมนี้วางขายแล้วนะครับ ในราคาตอนนี้ลดอยู่ 10%นะครับ เหลือ 287 บาทค่อนข้างถูกนะ ผมให้ S ไปเลยนะครับ เกมนี้สุดยอดมากๆเลยครับ ที่บอกว่าองค์กรเนี่ยสร้างเพื่อเหตุผลหนึ่งใช่ไหมครับ คุณดูจาก gameplay เอาเลยครับ องค์กรเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อย้อน entropy ของโลกที่กำลังแตกครับ และ demo ก็จบตอนที่โลกเนี่ยกำลังแตก และคือเราอ่ะจะพยายามกดปุ่มเพื่อย้อน entropy ของโลกเว้ย โอ้โห ให้ตายเหอะ เป็นการจบ demo ที่ perfect มากเลยครับ
Directive. Activate the entropy device.
Entropy device is now live. Enabling activation sequence. Executing rewind of 5, 4, 3, 2.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกม Hype ที่มานำเสนอในวันนี้นะครับ หลายคนอาจจะได้ลองเล่นแล้ว แล้วก็มีความเห็นไม่ตรงอะไรกับผมเนาะก็ไม่ว่ากันยินดีรับฟังก็เกม Hype ของผมยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ก็มาเจอกันอีกใน part หน้านะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ ขอบคุณมากครับ